สำหรับนักสะสมความทรงจำ กลมกลืน หอมน้ำผลไม้หวานน้อย อร่อยนุ่ม เก็บในความทรงจำ กลมกลืนผลิตจากข้าวพื้นเมืองพัทลุง สายพันธุ์เล็บนก ผ่านการแปรรูปด้วยจุลินทรีย์ที่ถูกคัดสรร ขยันทำงานตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ต่อเนื่อง 7 วัน โดยจุลินทรีย์เปลี่ยนข้าวให้เป็นแผ่นกลม ประกอบด้วยเส้นใยธรรมชาติ ขนาดเล็กมากๆ นุ่มกว่าลูกตาล ขนาดพอดีคำ แช่อิ่มในน้ำผลไม้ ทำให้ทุกครั้งที่เคี้ยวกลมกลืน เหมือนท่านสัมผัสผลไม้ ชุ่มฉ่ำ แตกกระจาย พร้อมความหนึบนุ่มของเส้นใยเล็กๆ จนต้องจดจำ กลมกลืน หวานน้อย อร่อยนุ่ม รสชาติในความทรงจำ